ข้าวหกแบบนี้ แล้วฉันจะกินยังไงล่ะคุณ ฉันจะโทรไป complain คุณเลยนะ ส่งอาหารแบบเนี้ยไม่ไหวเลย
แม่มัดผมให้หนูเสร็จแล้วลูก
ขอบคุณค่ะแม่
จ้า หนูพร้อมไปทำงานหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะแม่
รอแม่แป๊บนึงนะ ไป แม่ก็พร้อมเหมือนกัน ลงก่อนลูก ออเดอร์146นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปลูกขึ้นรถกัน
หนึ่งแล้วคือ อาจารย์
ขับรถอะไรของพี่เนี่ยไม่เห็นหรือไงคนเดินอยู่บนถนนน่ะ
พี่ขอโทษด้วยนะจ๊ะน้อง พี่ไม่ทันได้มองอ่ะ น้องไปเลยหรือเปล่าอ่ะ
เป็นไรหรอกขับรถมาดีๆหน่อยมีเด็กมาด้วยอ่ะ
จ้ะ งั้นถ้าน้องไม่เป็นไรแล้วอ่ะ พี่ไปก่อนนะ
เออไปไหนก็ไปมันเรื่องของพี่นี่
จ้า
ขับรถไม่ดูคนเลย
ยิ้ม หนูเป็นไรหรือเปล่าลูก
ไม่เป็นไรค่ะแม่
งั้นเดี๋ยวเราไปส่งออเดอร์ต่อนะ
ค่ะ
ด้านหลังนี้ลูก ลงก่อนลูก เดี๋ยวรอตรงนี้นะคะ
ค่ะแม่
ฮัลโหลครับ
ฉันมาส่งอาหารค่ะ รออยู่หน้าบ้านแล้วนะคะ
ครับครับ ได้ไปเอาข้าวให้พี่หน่อย
ค่ะ
ค่าอาหารทั้งหมด100 บาทค่ะ
นี่ค่ะ
ลูกค้าคะ พอดีว่าฉันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ อาหารก็เลยหกแบบนี้
ข้าวหกแบบนี้ แล้วฉันจะกินยังไงล่ะคุณ ฉันจะโทรไป complain คุณเลยนะ ส่งอาหารแบบเนี้ยไม่ไหวเลย
คุณอย่าคอมเพลนฉันเลยนะ ถ้าคุณทำแบบนั้นอ่ะ ฉันต้องตกงานแน่ๆเลยอ่ะ
มันก็เรื่องของคุณสิ
เออ
เอาดา มีอะไรเหรอ
เนี่ยพี่พงษ์สั่งอาหารมากับข้าวเละเทะหมดเลยเนี่ยจะกินกันยังไงล่ะเนี่ย
อืมไม่เป็นไรหรอก ไม่เน่าไม่เสียซะหน่อย
งั้นพี่เอาข้าวไข่เจียวหนูไปแทนนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกหนู
นี่ค่ะค่าอาหารฉันขอคืนคุณนะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมอะชื่นชมคุณนะครับที่มีความรับผิดชอบ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
วันหลังอะคุณควรระมัดระวังให้มากกว่านี้นะครับ
ค่ะขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ไปดาเข้าบ้าน
ไปลูกกลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านกัน ค่ะแม่
นั่งก่อนเลยนะเดี๋ยวเรากินข้าวก่อน
ค่ะแม่
นี่จ้าลูก จ้า ได้ไหม
แม่คะทำไมพี่ผู้ชายคนนั้นเขาใจดีจังคะ
จริงลูกพี่ผู้ชายเขาใจดีแต่มันก็ไม่เสมอไปหรอกนะ
ยังไงเหรอคะแม่
เราอาจจะเจอเหมือนพี่ผู้หญิงคนนั้นก็ได้ เราไม่ได้โชคดีตลอดหรอกลูก
ค่ะแม่
ยิ้มลูก เดี๋ยวถ้าหนูโตมาหนูต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานที่ได้รับมอบหมายนะ ถ้าวันไหนอ่ะหนูทำพลาดไปอ่ะ หนูต้องแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองทำลงไปนะลูก
อ๋อค่ะ หนูจะจำไว้ค่ะ
จ้ะลูกรีบกินข้าวเถอะเดี๋ยวเราจะได้ไปรับออเดอร์ต่อ
ค่ะแม่
กินของแม่ไหมลูกกิน
แม่มาม่าอร่อยจังเลยค่ะ
จ้าอร่อยก็รีบกินลูก